แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีอาการนี้ขึ้นมาคือไม่อยากขับรถเลยก็เป็นภาพแฟลช แล้วมันจะมืดไปพักหนึ่งถ้าสมมติว่าเราขับรถไปอย่างเงี้ยค่ะกลัวว่ามันจะมีอาการหน้ามืดออกมาอีกแต่ตอนนี้เราต้องดูแลแม่แค่คนเดียวแล้วเราไม่รู้ว่าหนูไม่รู้ว่าถ้าวันหนึ่งอะหนูขับรถออกไปแล้วแล้วเราล้มลงไปอย่างเงี้ยค่ะใครจะอยู่ดูแลแม่ ที่เจ็บป่วยทุกวันนี้ก็จะเป็นปวดหัวไมเกรนค่ะจะมีอาการเป็น เหมือนปวดจี๊ดขึ้นมาจากข้างหลังเนี้ยค่ะแล้วก็เป็นภาพแฟลช แล้วมันจะมืดไปพักหนึ่ง ก็จะเป็นแฟลชประกายประกายแล้วก็จะมีอาการปวดจากข้างหลังขึ้นมาข้างบนถ้าเกิดมีแสงวาบขึ้นมาเนี้ยหนูรู้เลยว่าเดี๋ยวหนูต้องเป็นไมเกรนแน่ๆแล้วเวลามันปวดมันปวดแบบปวดมากๆทรมานมากค่ะรู้จักวีทัลจากคนที่เขาแนะนำมาเป็นเพื่อนๆกันแนะนำมาเขาทานอยู่ ตัววีทัลที่กินก็คือจะกินเป็นทุกวันก่อนนอนหนึ่งแก้วรู้สึกเหมือนว่ามันดีขึ้นเวลาปวดเนี้ยค่ะมันจะมันจะไม่ปวดมากแล้วก็นานๆจะเป็นครั้งเนี้ยค่ะใช่ก็เลยลองทานดูตอนแรกๆอะค่ะยังไม่ค่อยเปิดใจก็คือจะกินแค่เฉพาะที่มีอาการ หลังๆเนี้ยค่ะเริ่มมีอาการนอนไม่หลับบ้างเนี้ยค่ะก็ลองกินดูเห็นเขาบอกว่ากินก่อนนอนหนึ่งแก้วเนี้ยค่ะจะช่วยเรื่องการนอนหลับด้วยก็ลองกินดูการนอนหลับก็ดีขึ้นอาการปวดหัวที่เคยเป็นมันก็น้อยลง อยากกินอีก ไมเกรนนะคะถ้าใครไม่เป็นไม่มีทางรู้เลยนะคะว่ามันทรมานขนาดไหน